อีกหนึ่งความห่วงใยเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมเกิดขึ้นจากการขุดเจาะสำรวจใต้ดินนะคะเพื่อขุดเจาะสำรวจน้ำมันปิโตรเลียมที่บริเวณจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะเรื่องนี้ทั้งชาวบ้านและนายกสมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อนวันนี้ได้ยื่นหนังสือถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องขอให้ทบทวนโครงการนี้ค่ะ เอกสารในคำฟ้องของชาวบ้าน เก้าสิบแปด คนยื่นฟ้องต่ออธิบดีกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติและคณะกรรมการปิโตรเลียมกรณีอนุญาตให้บริษัทซ่านซี่เหยียนฉางปิโตรเลียมกรุ๊ปจำกัดและบริษัท บี จี พี In China National Petroleum Petroleum Corporation จำกัดที่เป็นเอกชนผู้ประกอบการด้านพลังงานประเทศจีนเข้าไปสำรวจขุดเจาะปิโตรเลียมในพื้นที่หลายตำบล
เรามายื่นฟ้องหน่วยงานของรัฐที่
ที่จังหวัดบุรีรัมย์
ละเลยหรือเพิกเฉยต่อการ ปฏิบัติหน้าที่เรามายื่นฟ้องหน่วยงานของรัฐที่เราคิดว่าละเลยนะหรือเพิกเฉยต่อการ ปฏิบัติหน้าที่นะครับไม่ควบคุมดูแลให้ผู้รับสัมปทาน หรือผู้รับจ้าง ดำเนินการขุดเจาะน้ำมันหรือปิโตรเลียมในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์โดยไม่ชอบด้วยกฎหมายก็เลยไปยื่นฟ้อง สามหน่วยงานด้วยกันนะครับก็คืออธิบดีกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานแล้วก็คณะกรรมการปิโตรเลียม ซึ่งมีปลัดกระทรวงพลังงานเป็นประธานกรรมการอยู่นะครับ
ระบุขอให้เพิกถอนสัมปทานพร้อมให้เก็บกู้วัตถุระเบิดทุกหลุมในที่ดินพิพาทออกจากพื้นที่ด้วยหลักความปลอดภัยภายใน สามสิบ วันนับตั้งแต่วันที่ศาลมีคำพิพากษานอกจากนี้ผู้ฟ้องยื่นคำขอให้ศาลไต่สวนฉุกเฉินเพื่อกำหนดมาตรการชั่วคราวคุ้มครองก่อนการพิพากษาด้วยนะคะสำหรับข้อเรียกร้องในครั้งนี้ส่วนหนึ่งเห็นได้ชัดว่ามาจากชาวบ้านที่จังหวัดบุรีรัมย์กังวลอย่างมากเรื่องความปลอดภัยนะคะหลังจากที่พบว่าบริษัทที่เข้าไปขุดเจาะสำรวจปิโตรเลียมจะต้องฝังระเบิดไดนาไมต์ใต้ดินถึง หกพัน จุดและหลายๆพื้นที่อยู่ใกล้เคียงกับพื้นที่บ้านของชาวบ้านด้วยนะคะจึงนำมาสู่การที่เรียกร้องในครั้งนี้ขอให้ทบทวนโครงการติดตามรายงานจากคุณภูมิพัฒน์บุญเลี้ยงค่ะ
พื้นที่เจ็ดไร่ของเกษตรกรรายนี้ มีแท่งไดนาไมต์น้ำหนักสามกิโลกรัมฝังอยู่ถึงสองจุด ซึ่งห่างจากบ้านเพียงสองกิโลเมตรเท่านั้น สมหวังบอกว่าหลายวันก่อนเห็นคนสวมชุดสีน้ำเงินเดินเข้าออกในพื้นที่ของเธอ ซึ่งน่าจะเป็นทีมขุดเจาะสำรวจปิโตรเลียม
หลุมหนึ่งมันสิมันสิอยู่กลางนะ แสดงว่ามันสิย้ายไปไว้ขอบกับเพิ่น มันว่าหลุมหนึ่งสิอยู่หัวมุมทั้งฝุ่นมันมันสิไปไว้แดนนะกระถามเขาเขาก็ว่าเขาฝังแล้วไว้เขาออกนะถามมือเศร้านี่บอยเขาออกเลยเขาว่ามันเอาออกบ่ได้ เขาเจาะเลือกแล้ว แม่ก็เลยถามย้อนว่าเวลาเจาะคือเจาะได้แต่ว่าเอาออกคือเอาออกบ่ได้ มันก็ว่ามันลึกมันก็ตอบเป็นสัตว์
สมหวังบอกให้บริษัทขุดไดนาไมต์ออกจากพื้นที่ของเธอ ซึ่งเธอจะไม่เอาความ แต่ได้รับการปฏิเสธ ด้วยเหตุผลที่ว่าการกู้ระเบิดมีกรรมวิธีที่ยุ่งยาก
เขาว่ามันลึก มันลึกไปทำไม่ได้เขาเอาที่เจาะทำไมทำได้ ก็พูดไปก็มันมันก็ไม่พูดต่อ ก็เสียใจที่เขาทำเกินไป ที่มันมันไม่ใช่ของเขานะเขา ละเมิดแล้วก็สิทธิ์ไป
ทีมขุดเจาะสำรวจแบ่งออกเป็นสองทีม ทีมที่หนึ่งสวมชุดสีน้ำเงิน ภารกิจคือขุดเจาะหลุมในพื้นที่ตามพิกัดจากดาวเทียม โดยเจาะลึกลงไปในชั้นดิน สิบห้าถึงยี่สิบ เมตร จากนั้นทีมที่สองซึ่งสวมชุดสีแดง จะเข้ามาโหลดไดนาไมต์น้ำหนัก สามกิโลกรัมลงหลุม แล้วอัดด้วยหินคลุก ฝังกลบให้เหมือนเดิม โดยจะต่อสายจุดระเบิดไว้ปากหลุม เรียกว่าสายแก๊ป จากนั้นทีมงานจะผูกลูกลอยสีขาวไว้กับเสา หากว่าน้ำท่วม วัตถุทรงกลมสีขาวจะลอยขึ้นมาให้เห็นตำแหน่งเดิมที่ทำไว้ สมมุติถ้าแม่รู้ล่วงหน้าว่าเขาจะมาระเบิดพรุ่งนี้มะรืนเนี่ย แม่จะเข้ามาดูไหม
เข้ามา
ไม่กลัวระเบิดหรอ
กลัวก็ต้องมา
ทำไมต้องมา
เพื่อปกป้องผืนของเราที่ของเรา ขอให้มันรู้เถอะว่าวันไหนมันจะระเบิด
ป่าปลูกกว่า สองร้อย ไร่ของปราชญ์ชาวบ้านจังหวัดบุรีรัมย์
ทำด้วย
เป็นพื้นที่ที่บ่มเพาะภูมิปัญญาท้องถิ่นมาหลายสิบปี ในแต่ละเดือนจะมีคนภายนอกเข้ามาศึกษาดูงานเสมอ
ทีนี้มันเราเนี่ย
ป่าผืนนี้ไม่ได้อยู่ในโครงการขุดเจาะสำรวจปิโตรเลียม ขณะที่พื้นที่โดยรอบเต็มไปด้วยการขุดเจาะและฝังแท่งไดนาไมต์อย่างต่อเนื่อง แม้ไม่มีส่วนร่วมในการเคลื่อนไหวคัดค้านโครงการ
ใส่สอง
แต่ปราชญ์ชาวบ้านอย่างคำเดืองเฝ้ามองดูความเปลี่ยนแปลงผ่านประสบการณ์ทั้งชีวิต
ถ้ามองแผนพัฒนาเนี่ยของอีสานในภาพภาพรวม ตอนนี้เรากำลังไปมองพัฒนาแบบแบบทางตะวันตกเป็นหลักเราจะมองอย่างนั้นเวลาทำงานพัฒนาเราก็จะนึกถึงว่า จะทำอะไรก็ได้ขอให้มันสะดวกสบาย หรือร่ำรวยมีรายได้หรือทันสมัย อะไรพวกนี้มันมันจะมองตัวนั้นเป็นหลักนะ โดยไม่ไม่ได้มองว่ามัน มันจะมีผลกระทบเรื่องอะไรแล้วก็ไม่พูดถึง เราไม่พูดถึงลูกหลานไม่พูดถึงคนรุ่นหลังไม่พูดถึงคนที่จะเกิดมาเป็น มันไม่ใช่คนไทยนี่จะเกิดมาอีกเป็นหมื่นหมื่นล้านคนนะไม่ใช่แค่หกสิบล้านคนอย่างเงี้ยใช่ไหมที่ลูกหลานที่เกิดภายข้างหน้า แล้วเราไม่มีการเตรียมการพวกนี้เลยทุกคนมองแต่เรื่องตัวเองมองตัวเองไม่พอยังยังไปมองว่าเอ๊ะจะได้ได้ทรัพยากรในโลกเนี่ยมายังไง ทั้งทั้งตัวเองไม่ได้สร้างไว้เลยนะไม่ได้สร้างไว้ แล้วทุกคนไม่ได้สร้างไว้มีแต่มาเอาอะ
ชาวบ้านสี่อำเภอในจังหวัดบุรีรัมย์กังวลว่าเมื่อถึงวันที่บริษัทวางแท่งไดนาไมต์ครบ หกพันแปดร้อย หลุม ถึงวันนั้นการจุดชนวนระเบิดจะเริ่มขึ้น ภูมิพัฒน์บุญเลี้ยง Thai PBS